ขอสแกนจ่ายนะครับ
ช่วยสแกนให้หน่อยได้ไหมคะ
เสร็จแล้วนะครับ ขอโทษครับ ผมลืมโทรศัพท์ไว้อ่ะ อ๋อ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีคนจะขโมยของช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
ผมไม่ใช่โจรนะ ปล่อยผม
ถึงฉันจะตาบอดอะแต่ฉันก็ได้ยินนะว่าคุณอะจะมาขโมยของ
โอ๊ย นี่คุณทำอะไรเนี่ย
ซื้อดอกไม้ไหมคะ
ผู้หญิงอะไร ขนาดตาบอดยังสวยเลย ว่าแต่สนใจไปขึ้นสวรรค์กับพี่ไหมจ๊ะ
คุณทำอะไรช่วยด้วย
เอานะ
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
ปล่อยเขาดีๆนะ
แล้วมึงยุ่งอะไรอ่ะ
ปลอดภัยแล้วนะครับ ที่หลังอยู่ตัวคนเดียว ก็ระวังตัวด้วยนะครับ โอ๊ย
คุณนี่เอง ฉันจำเสียงคุณได้
นี่ โอ้ผมเจอคุณทีไรอะเจ็บตัวตลอดเลยอะ โอ้ยคุณ นี่ โอ้ โอ้เบาโอ้ย โอ้ย
วันนี้ขอบคุณมากนะที่ช่วยปกป้องฉัน ฉันชื่อแนท
ผมชื่อฟีฟ่านะครับ ว่าแต่ทำไมคุณต้องไปขายดอกไม้ข้างทางด้วยล่ะ
ฉันอยากหาอะไรทำในวันหยุดน่ะ คุณน่ะเป็นคนดีนะหลายคนคงชอบคุณ
ผมอะ ก็แค่ผู้ชายธรรมดา ไม่มีใครมาชอบผมหรอก ว่าแต่ ทำไมคุณต้องทำงานหนักด้วยล่ะ
ก็ที่ฉันต้องทำงานหนักอ่ะ เพราะว่าฉันน่ะ อยากหาเงินไปรักษาดวงตา ถ้าฉันมองเห็นนะ ฉันจะไปเที่ยวรอบโลกเลย
คุณเชื่อผมสิ คุณน่ะมองเห็นแน่นอน
คุณรู้ไหม ว่าแค่หลับตาน่ะ ก็เหมือนเราอยู่อีกโลกนึงเลยนะ มันสวยไม่แพ้โลกแห่งความเป็นจริงเลย อ๋อ ค่ะค่ะ คุณ ฉันมีธุระน่ะ อีก2 อาทิตย์ ฉันจะผ่าตัดดวงตา คุณสัญญาได้ไหมว่าคุณจะมาส่งฉัน
ผมสัญญา ผมจะไปส่งให้ได้นะ
ถ้าฉันมองเห็นนะ ฉันจะมองหน้าคุณเป็นคนแรกเลย
โอ้ย
ฟีฟ่าเหรอ
หมอได้รับบริจาคดวงตามาแล้วนะคะ รบกวนคนไข้มาทำการรักษาได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบเก็บของไปพรุ่งนี้เลย
เอ๊ะ ทำไมโทรไม่ติดนะ อ๋อ วันนี้เป็นวันที่แนทผ่าตัดนี่ เฮ้ย ช่างเถอะ
เฮ้ยโทษทีว่ะ
ไม่ติด ด่านไหนวะ โอ้ย
ฟีฟ่า นั่นคุณใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
แนท แนท แนท
ไปได้แล้วแนทหมอเขารออยู่
แนท แนท
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ